ฮุก เคยได้ยินเรื่องแครอทที่กินแล้วหัวเราะจนท้องแข็งไหม เรื่องของเจ้ากระต่ายน้อยต๋องนี่แหละ ต๋องเป็นกระต่ายน้อยจอมซน ขนปุยสีขาวสะอาดตา อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสีเขียวชอุ่ม วันๆต๋องเอาแต่กระโดดโลดเต้น เล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ต๋องไม่ชอบเอามากๆ คือการกินผัก โดยเฉพาะแครอท แม่กระต่ายพยายามป้อนแครอทให้ต๋องแทบแย่ แต่ต๋องก็ส่ายหน้าหนีทุกที วันหนึ่ง ขณะที่ต๋องกำลังวิ่งเล่นอยู่ในป่าลึก ก็เหลือบไปเห็นแสงสีส้มส่องประกายอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต๋องกระโดดเข้าไปดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น ที่แท้ก็คือแครอทหัวโต สีส้มสดใส ผิดจากแครอทที่แม่เคยให้กินลิบลับ เอ๊ะ แครอทอะไรเนี่ย ต๋องพึมพำ แล้วตัดสินใจลองกัดไปคำหนึ่ง ทันทีที่แครอทสัมผัสลิ้น ต๋องก็รู้สึกจั๊กจี้ไปทั้งตัว ฮ่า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 เสียงหัวเราะดังลั่นป่า ต๋องหัวเราะไม่หยุด หัวเราะจนน้ำตาไหล หัวเราะจนท้องแข็งไปหมด เพื่อนๆกระต่ายได้ยินเสียงหัวเราะของต๋องก็รีบวิ่งมาดู พอเห็นต๋องกำลังหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง แถมในมือยังมีแครอทประหลาด ก็อดสงสัยไม่ได้ ทุกตัวผลัดกันลองกัดแครอทวิเศษ แล้วแล้วเสียงหัวเราะก็ดังกระหึ่มทุ่งหญ้า ข่าวเรื่องแครอทวิเศษแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว สัตว์น้อยใหญ่ในป่าต่างพากันมาขอลองชิมแครอทที่ทำให้หัวเราะได้ ทุกตัวหัวเราะอย่างมีความสุข ลืมเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไปหมด แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น เพราะแครอทวิเศษไม่ได้มีแค่ความสนุกสนานเท่านั้น มันยังทำให้สัตว์ต่างๆ รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด และมองโลกในแง่ดีขึ้น หลังจากหัวเราะกันจนพอใจ ทุกตัวก็กลับบ้านด้วยรอยยิ้ม และเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังบวก ต๋องเตงก็เปลี่ยนไป ต๋องเริ่มชอบกินแครอทมากขึ้น เพราะรู้ว่าแครอทไม่ได้มีแค่รสชาติอร่อย แต่ยังทำให้มีความสุขอีกด้วย บางครั้งสิ่งที่เราไม่ชอบ อาจเป็นสิ่งที่นำพาความสุขมาให้เราก็ได้ แครอทวิเศษ เปลี่ยนชีวิตกระต่ายน้อย อย่าลืมกดติดตามช่อง TodeChannel เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสุขอาจซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรามองข้ามไปเสมอ จงเปิดใจให้กว้าง แล้วคุณจะพบกับเรื่องราวดีๆ ที่คาดไม่ถึง แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยเจอเรื่องราวสนุกๆที่ทำให้หัวเราะท้องแข็งบ้างไหม ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ